การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ข้อมูลทั่วไป อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี มีการแบ่งเขตการปกครองเป็น 4 ตำบล 31 หมู่บ้าน ได้แก่ตำบลหนองหญ้าปล้อง 11 หมู่บ้าน ตำบลท่าตะคร้อ 8 หมู่บ้าน ตำบลยางน้ำกลัดใต้ 7 หมู่บ้าน และตำบลยางน้ำกลัดเหนือ 5 หมู่บ้าน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสูงสลับภูเขา มีพื้นที่จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 781,124 ไร่ มีประชากรรวมทั้งสิ้น 16,330 คน อาชีพหลักของประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ตามที่รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยกำหนดมาตรการป้องกันเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยงไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จัดกิจกรรมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด รู้จักปฏิเสธ หลีกเลี่ยงยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตลอดจนดูแลช่วยเหลือนักศึกษาที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ดังนั้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง นำโดยนายพงษ์ธวัฒน์ ตั้งทีฆรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาย้อย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง เป็นผู้รับผิดชอบและดำเนินการจัดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้สถานศึกษามีระบบการป้องกันที่เข้มแข็งและยั่งยืน จึงให้มีการดำเนินงาน 5 มาตรการ ได้แก่ มาตรการการป้องกัน มาตรการการค้นหา มาตรการรักษา มาตรการเฝ้าระวัง มาตรการบริหารจัดการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ คือ ต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงาน ต้องมีระบบข้อมูล ต้องมีเครือข่าย และ 2 ไม่ คือ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่ไล่ออก มีแนวทางการดำเนินงาน และได้รับความร่วมมือจากทหารชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 1207 ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 1 โรงพยาบาลหนองหญ้าปล้อง และชุดมวลชนสัมพันธ์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 144 โดยมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมตามมาตรการ 5 ด้านดังต่อไปนี้ ด้านการป้องกัน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย กิจกรรมเรียนรู้อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์เพื่อสุขภาพและความสามัคคี และกิจกรรมห้องเรียนสีขาวเป็นต้น ด้านการค้นหา มีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา และกิจกรรมสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ด้านการรักษา มีการจัดกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมส่งต่อบำบัดศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้านการเฝ้าระวัง มีการจัดกิจกรรมตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำช่องทางรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ ตู้เสมารักษ์ และแพลตฟอร์มออนไลน์ และกิจกรรมสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังนักศึกษาตราสับปะรด และด้านการบริหารจัดการ มีการจัดทำแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดตั้งเครือข่ายจากทุกภาคส่วน และจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU ร่วมกับภาคีเครือข่าย จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ได้รับการยกย่องให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของกระทรวงศึกษาธิการ และขยายเครือข่ายไปยังสถานศึกษาต่างๆ ได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแก่งกระจาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชะอำ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาย้อย ขอจบการนำเสนอโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้องไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ